สบายดีสบายดีทุกคนเนาะืนนี้มาพบก,กับจ่องกำกองซานเอลคือเก่าวันนี้กำกองพาทุกคนมาอ่าชมบรรยากาศตามเส้นทางที่ว่าเห่า,าสิกับขนำไปเลยทุกคนที่แรกครับขอว่าชิมาเปิ้นนำมาหอนละพัด แล้ก okay, เปิดก่อนแล้วเฮาก็สิด้เปิดคลิปอยู่ในขนำนี่แหละนี่ทุกคนในกลางโซนทันนี้แล้วเนาะอันนี้เฮาก็ได้มาเลาะเบืงละเห็นดินเปกโทรถามเขาเลยว่าโทรถามเจเนะมันก็เลยว่าเออขึ้นว่าในหัวเปิดแหละเห็นดินเปกอยู่เนาะกำกองก,อก,ก็เลยอาชิด้เก็บภาพบรรยากาศ ตามแคมทางแล้วก็ไปฮับเบิงคับสมนํำกันเนาะจากโซนนี้จากโซนนี้เมื่อหาขนมมันสีกสไก่ชํำใด้เนาะก่อนสิไปฮับสมกิมนี้ก็ฝากกดที่ตามากดไลค์กดแชร์เนี่ยทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกองเฮ็ดกิปตัวไปเนาะฮ่าเ้ขี่รถก็มาไกลเติบทุกคนแต่ก็มเป็นยังเนาะ เพิ่นไม่ได้โทรเบ้าขนะะเขาก็เลยวิ่งมานะหลังจากเลิกฉีดยาแปลงนั้นเขาก็ขี่รถวิ่งมาแปลงนี้มาหอดเบ่งเบงสภาพดินทัดอนั้นล่ละดีเห็นดีเปรีอยู่ก็เลยกลับนไะไปเป็นด่นนั้นล,นนนลับ,นนบไป,ป,นนไปที่ตามอาเบิงครับชมกัน,กนทุกคนโอเค ท้ายอันนาขี bye. Bye ่รถเมื่อกันนี้ทุกคนเก็บภาพบรรยากาศส่งทางทาให้พ่อแม่พี่น้องพบนำนะ เลี้ยวขวาบ 好的，辛苦辛苦。See you, see you. i

พี่ชา,า,ายี่ชา,า,ายมึงเนมคำองีเล้ชามา่บ้านเอาได้ใรบ้านเอสิได้เลยเลีขวาเนาะบคานบนี่ชาย บ้านชีน้อยเลยเิ่ความปลอดภัยแนอนาค่ลายนางเซนนิมขุคคจะมีรถเท่าไหร่ครับเซนใหญ่ยู่แต่มคคลจะมีรถมุ่งปลายกระดาบขระเจ้าซื้อโเรียบ ในใกล้เชียงาก่อนก่อนหัวไปแว่นั้นสิก่าถ้าแล่นตรงคนแล้วก็ได้เนะาะเพราะว่ามันสิโก้ถ้าแร้นสิข้ามอยู่นี่ข้าสิข้ามมิสภานนี้ แกพูดอะไรกันเนาะมีบานเฮาเคยดำปฝาโอ้น้ำแห้งหลายน้ำแห้งเหลือ,อมันเป็นสะพานน,ะนาเคือนน่ะนะงงมากเลยนี่กกมาก้ามมาเคยเมาเอา,นะนาเนาะกกมาก้ามมาเคยเมาแต่เดี๋ยวนี้เขาไหวเอาแล้ว

เดี๋ยวสิบปลายเส้นนั้นก็ได้เนาะบัตชิเมอแต่มันโค้งมันก็เลยมาเส้นนี้ลัดออกหมดอันนี้โซนมองโมขาเจ้าโซนมองโมทั้งทั้งล้างฟุ้งโม่ทั้ง,ง,าง,งอาทั้งโคกมาพุ่เลี้ย xoay điện vàng hay tổng phải nhuận đỉnh là Chưa thang phân khích chờ thang lục lăng là bạn chờ thang lục lăng

แี uh. ๋ยวกวาบบปุ๊บมีงาหานข้านะ

อ๋องน,นี้ป่าป่าจะกระเจ้าโค่นละกระจาโคนป่าป่าโคนนกาป่ามสิปุกเขาเรียนอกระเจ้าแถวนี้หล่คนลาไลคนปวกเรียนนะที่จาผมจะวางนะ